สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับนะ วันนี้ก็จะมาสำรวจหมายตรงนี้ นะ เป็นป่าอ้อย เนี่ยจะมีบ่ออยู่ตรงนี้นะครับนะ เดี๋ยวเรามาสำรวจดู ก็ตอนช่วงก่อนนี่น้ำตรงเนี้ยมันท่วมหมดเลย นะ น้ำมันท่วมหมดนี่ฝั่งเนี้ย ตอนนี้น้ำมันแห้งแล้วลดแล้วเดี๋ยวเราลองมาเช็คกันดู ว่าจะมีปลาอะไรไหม แต่เห็นรอยที่มีคนมาวางข่ายนะ เหมือนจะรอยทอดแหด้วยนะไม่รู้จะเหลือหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปติดตามชมกัน วันนี้ก็เตรียมมา2ชุดนะ วันนี้จะเน้นเหยื่อใต้น้ำอย่างเดียวนะ ผิวน้ำไม่น่าจะกัดแน่ดูอาการแล้วเพราะแดดมันร้อนตรงนี้เป็นช่วงบ่ายนะ ปลาคงไม่ขึ้นมากัดแน่ ทั้งเล่น ใต้น้ำอย่างเดียว โอเค ไปติดตามชมกันจะมีผลงานหรือเปล่าวันนี้ นี่นะคุณผู้ชมอันดับแรกไม่ต้องคิดมากเลยกระดี นะไม้ตายของปลาช่อน ตีโง่ๆไปเนี่ย บ่อไม่กว้างนะบ่อมันแคบนะ แต่ปลาขึ้นดีนะที่ขึ้นกันเนี่ยแต่ไม่รู้ปลาอะไร ขึ้นเยอะนะ ตีซุ่มๆไป เพื่อจะได้ตึงมั้งวันนี้ สำรวจหมาย อย่าแห้วเชียวนะ ตุสามมาหมายใหม่ใหม่ของเรานะแต่อาจจะเก่าของคนอื่นแล้ว ที่เห็นก็มีรอยคนมาลงข่ายแล้วล่ะ แต่เอาไปไม่หมดหรอกนะปลานี่ขึ้นโอ้ตรงนี้เนี่ย ขึ้นน้ำบานอยู่เนี่ยปลาอะไรไม่รู้นะ ไม่เห็นตัวขาวๆ ปลาอะไรเนี่ย สวายเหรอ เหมือนมีตบนะเหมือนมีตบตึกๆตรงเนี้ย
A few moments later.
แม่ กัดตอนปิดกล้องเลยครับ นี่ครับปลาช่อน ไซส์สวยเลย กระดี่เลยไม่กัดครับ ลองดำลึกดู นี่โดนเลยครับ ไซส์สวยเลยครับ น่าจะมีครึ่งโล ตัวนี้ แม่ พอปิดกล้องแล้วกัดเชียว โอเค ไซส์สวยครับตัวนี้ ได้ตึงครับ ได้ตึง นี่ครับ เจอดำลึกเข้าไปกัดเลย โอเค เดี๋ยวลองตามต่อครับ ตัวแรกครับ แต้มแรกไม่แห้วแล้วครับ ไม่แห้วแล้ว มาตามต่อครับ เจอดำลึกนี่โดนเลยครับ ตื้ออยู่นานกระดี่ไม่กัด กระดี่ตื้ออยู่พักหนึ่งไม่กัดครับ ลองเปลี่ยนเป็นดำลึกดูเพราะน้ำมันค่อนข้างลึก ก็โดนจริงๆครับ นี่ครับคุณผู้ชม หลักข่ายนี่ครับ เรามีคนมาลงข่ายนะ มีรอยเท้าแถวนี้เยอะเลย น่าจะยังไม่หมดมั้ง ก็โอเคนะครับทุกคน วันนี้ก็คงต้องจบทริปเพียงเท่านี้นะฮะ วันนี้ก็แค่ทริปสั้นๆนะ มาสำรวจหมายนะครับ ก็อย่างน้อยก็ได้ปลานะ นี่ ไม่แห้วนะครับ สำรวจหมายใหม่ไม่แห้วนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็น่าจะต้องจบเพียงเท่านี้นะครับนะ เดี๋ยวไว้ติดตามกันต่อคลิปหน้า นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ คลิปต่อไป สวัสดีครับ นี่